ก่อนใบจะเป็นแบบนี้เยอะมากเลยครับตัวนี้ก็ก้านธูปหมดเลยครับตัวอื่นก็ไม่หายเหมือนเดิมแล้วก็มาลองแมกมาปุ๊บเปลี่ยนไปเลยครับ
อ่า อ๋อ
แค่เดือนเดียวครับ
เราไม่ได้ฟังจากคนอื่นมา อันนี้เราทำด้วยมือเห็นด้วยตาค่ะ ใบหนาใบมันนะคะพี่
ใบมันไปเลย
ใบใหญ่จุดๆแดงๆขาวๆอะพี่
ขาวๆเหลืองๆอ่ะบางทีเราพ่นไปนะเหมือนว่ามันหลุดลื่นออกไปเองเลย
ตอนพ่นน่ะเหรอ
ก่อนที่จะใช้ใช่ไหมมันจะเป็นก้านธูปอะค่ะใบมันก็จะไหม้
ใบมันจะไหม้แบบนี้เยอะแล้วก็หงิกหมดเลยใบจะแบบเนี้ยหมดเกือบหมดเนี่ยยังอยู่สิ่งเลยเนี่ย
เออ
ใบไหม้ส่วนใหญ่จะไหม้กลางใบ ใบห่อใบหงิก
อ๋อ อ๋อ
พอพ่นแมกมาใบปุ๊บมันก็เปลี่ยนสลัดใบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้เลยครับ
พ่นไปกี่รอบมาถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
รอบนี้รอบที่สองครับ
รอบที่สอง
ปกติใบมันจะไม่หนาอย่างเงี้ยพี่ พอพ่นปุ๊บใบมันจะหนาค่ะ
เหรอ
เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าต้นจากต้นเป็นก้านธูปใบจะฟื้นขึ้นมาแบบนี้นี่
ใช่ค่ะ
ก่อนใช้มันจะเป็นแบบจุดๆขาวๆเหลืองๆอ่ะบางทีเราพ่นไปนะเหมือนว่ามันหลุดลื่นออกไปเองเลย
จุดๆแดงๆขาวๆอะพี่
ตอนพ่นน่ะเหรอเ
ครับ
ใช่ค่ะ
หมือนเพลี้ยมันร่วงร่วงร่วงตายไป
เหมือนมันร่วงมันหายไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ก้านธูปหมดเลยครับใบร่วง
อ๋อนี่เป็นก้านธูปเหรอต้นนี้นี่
ครับ
มันเป็นตอนไหนล่ะ
ก่อนที่ใช้แมกมาค่ะพี่
ฉีดไปสองรอบได้ขนาดนี้เหรอ
ใช่
อ๋อนี่ใบร่วงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฉีดเดือนเดียวครับเปลี่ยนแปลงไปเลยเห็นเลยตัดออกก็มีเนี่ยตัดกิ่งที่ออกบานหมดเนี่ยออกใบมาใหม่ ธรรมดาของผมจะไม่มีใบแบบนี้เลยหงิกก็ปลายใบใหม่
อ๋อ
ทีนี้หายไปหมดเลยเนี่ย
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้อะนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ดูยอดที่มันออกมาดินะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่จาก
ของจริงค่ะพี่ของจริง
ต้นที่เป็นก้านธูปแล้วนี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยใครไม่มาเห็นกับตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดเลยครับเนี่ยยังมีใบเก่าๆอยู่เนี่ย
ไป
นี่ใบเก่าค่ะพี่
เป็นแบบนี้หมดเลย
อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนี้หมดเลย อันนี้คือใบใหม่ที่ออกมา
ใช่ค่ะพี่
อ๋อ
ที่แรกเป็นทั้งต้น
ทั้งต้นเลยอ่ะ
ทุกต้นเลยแบบเนี้ย
เนี่ยยังมีก้านธูปแบบหลงเหลือให้ดู
อืมสภาพนี้ทุกต้นเลย
ครับ
ใบใหญ่ค่ะ
ใหญ่หนา
ใบหนา ใบใหญ่ แล้วมันยาว
นี่
ปกติใบมันจะเล็กๆอะพี่
เมื่อก่อนใบจะเป็นแบบนี้เยอะมากเลยครับอื่นตัวอื่นก็ไม่หายเหมือนเดิมแล้วก็มาลองแมกมาปุ๊บเปลี่ยนไปเลยครับ
อ่า
โอ
อ๋อ
แค่เดือนเดียวครับ
้
จากปกติอะใบมันจะเป็นแบบจุดๆใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
แล้วพอเราพ่นอะมันไม่มีอะค่ะ เราดูหลายๆต้นนะ เราไม่ได้ดูต้นเดียว
ครับดูทั้งสวนนั่นแหละอ๋อเมื่อก่อนมีแมลงบินในต้นด้วย
เราเดิน
ใช่ครับแรง
ใช่ค่ะเหมือนแม่แมลงหวี่อย่างเงี้ยพี่
ใช่
แล้วก็เพลี้ย แล้วแบบบางทีอะมันอยู่ในใบแล้วใบมันก็ขดอย่างนั้นอะคือมั่นใจคือว่าโอเคอะค่ะพี่
มั่นใจอ่ะ
เออ
ชอบเลยค่ะ
ใช้แล้วมันได้ผลมันไม่มีแพงนะครับ
เออ
อืมคุ้มเนาะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่ะพี่
คุ้มเลย
จริงแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเดือนเดียวจะเปลี่ยนขนาดเนี้ย
เออเหรอ
ครับ
อืม
ผมเปลี่ยนจริง
เออ
ที่แรกหนูก็ไม่เชื่อเหมือนกันพี่ หนูคิดว่า
ใช่
มันจะใช่เหรือแบบแค่เดือนเดียวหรือว่า15 วันมันจะเห็นผลน่ะ มันคงไม่ใช่ ยาวิเศษอะไรขนาดนั้น พอเรามีประสบการณ์มาใช้กับตัว จริงอย่างที่เพจเขาลงรีวิวอะค่ะ
อืม
อ่า
อันนี้จริงแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
บางคนบอกเวอร์จังเลยสองรอบมันจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงครับ
จริงค่ะพี่ใจหนูคิดที่แรกก่อนใช้นะเวอร์ไป
เออ
เออ
เพจเนี้ยเวอร์มากแมกมาลาวาอะไรเงี้ย
เออ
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 พอมาใช้จริงๆมันไม่เวอร์อย่างที่คิด
ใช้แมกมาผสมยาฆ่าแมลงเขาบอกว่ามันก็เพิ่มต้นทุนน่ะสิเขาว่ามันจริงไหมในการฉีดนี่
ไม่จริงนะ
ไม่จริงมันลดมาเยอะครับ
ลดเยอะนะพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> สวนทางกับเขาเนี่ยอันนี้จากคนใช้
ไม่จริงค่ะ ใช่ค่ะจากประสบการณ์ที่ใช้จริงเลย ลดเยอะค่ะพี่
ลดเพราะว่า
เพราะว่ามันได้ผลจากการที่เราพ่นมาค่ะ
ไม่ต้องฉีดบ่อย
ไม่ต้องฉีดบ่อย
ใช่ค่ะ
ยาไม่ต้องซื้อบ่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ลดปุ๋ยแบบที่ปุ๋ยเม็ดด้วยพี่
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
หลังจากใช้แมกมาล่ะ กี่วันฉีด
ก็ 15 วันนะคะพี่ดูแล้วไปเจอคนแถวบ้านค่ะหมู่ซ่องอ่ะดูเป็น10 ผลนะพี่ตัดสินใจ ก็เลยสั่งเลย
แมกมาลาวาบวกยาฆ่าแมลง
ใช่ค่ะ
ยาฆ่าแมลงตัวเดิมไหม
ตัวเดิมค่ะ
แล้วเอามาฉีดแล้วเป็นยังไงทีนี้
ดีกว่าเดิมมาพี่ ก็
ใบมันจะมันไปเลยครับ
ใบหนาใบมันนะคะพี่
ใบมันไปเลย
ใบใหญ่
เหรอ
ค่ะ
แล้วหนอนแมลงเป็นไงมั่ง
ไม่ค่อยรบกวนนะพี่จากปกติอะแบบว่ามันจะแบบว่าจะเกาะอยู่บนใบอะไรเงี้ยเพลี้ยอะไรเงี้ยเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ
ใช่
อ๋อเมื่อก่อนจะมีที่ใบให้เห็นเลย
ใช่ค่ะ
บนยอดเนี่ยมันจะมีแมลงเล็กบิน แบบแมงหวี่เนี่ย
อ๋อบนยอดด้วยเหรอ
ครับมันจะมีบินข้างในอะแมลงเล็กๆอะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
พอพ่นไปปุ๊บก็ไม่มีเลย
ใช่ใช่
พวกแบงหวีพวกอะไรพวกนี้
มันติด
ใช่ใช่
พอพ่นไปแล้วใบมันจะเงาแบบ มันเห็นได้ชัดเจนกว่าที่ว่าเราไม่ได้ใช้อะค่ะ
อ๋อ
ต้องเปิดใจลองดูครับผมก็เปิดใจลองดูเหมือนกันแค่ชุดละไม่กี่บาทเองครับ
อืม
พออาทิตย์เดียวมันเห็นผลเลย
เห็นผลกับตัวเองแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เห็นครับ
เจอกับตัวเองเลยค่ะเราไม่ได้ฟังจากคนอื่นมาอันนี้เราทำด้วยมือเห็นด้วยตาค่ะหนูใช้ทั้งหมด3 สวน
อืม
อ๋อ
ครับ
มีสามสวน
สวนหนูสวนหนึ่งแล้วก็สวนแฟนสวนนี้แล้วก็สวนข้างในสวนหนึ่ง
อืม
หลังจากลองสวนตัวเอง
โอเคเลยค่ะพี่ได้ผลนะ
เหรอ
ที่หนูสังเกตนะของหนูอะหลังจากที่เราพ่นไป
ใช่
ใบมันจะวะเงาอะแล้วใบมันหนา
อ๋อ วัน
แมลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รบกวนมันไม่มีเกาะใบอะค่ะ
ใจ
ไปถามสวนงามๆเขาก็ไม่บอกยากันนะครับ
ไม่
เขาไม่
เขา
บอก
ไม่
บอก
ไม่บอกอะพี่
บอกครับ
เออ
ปิดเงียบเลยแหละ
แต่นี่ผมบอกไปแล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องลองดูครับ
ใช่
เออ
ถือว่าบอกแล้ว
อ่าจริงเออแต่ว่าเราพิสูจน์แล้วเนาะ
ใช่ค่ะพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ประทับใจ
เออ
ชอบประทับใจ
อ่าฮะ
100% เลยค่ะพี่
ให้100 คะแนนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเต็ม